สวัสดีครับ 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 อุ๋ยเองครับ ที่ไลฟ์นี่คือจะมาตอบปัญหา ที่เคยโพสต์ไว้นะครับ เรื่องธรรมกายแล้วก็ก่อนจะไปออกรายการ ก็มีหลายคำถามหลายคอมเมนต์นะครับ ทั้งคนที่เป็นมาจากฝ่ายธรรมกาย แล้วก็ คนที่ไม่ใช่ฝ่ายธรรมกายนะครับ เข้ามา พูดดีๆด้วยบ้าง ประชดประชันบ้าง หรือด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายบ้างไอ้พวกถ้อยคำหยาบคายนี่ข้ามไปนะครับ ผมรู้สึกว่าเสียเวลานะครับไร้สาระไม่ได้ให้ราคา แล้วก็สำหรับคนที่มีความเห็นที่ผมคิดว่า อยากมีเรื่องอยากให้เขารู้อย่าเรียกว่าให้ความรู้เลยเดี๋ยวไปคิดว่าโอ้โหมึงฉลาดกว่าเขานักเหรออะไรเงี้ย ก็อยากให้รู้นะครับ อย่างเช่นคนที่บอกว่า มาบอกว่าคนอื่นพุทธเทียมพุทธแท้พุทธแท้พุทธเทียมมันไม่มีหรอก แล้วอย่างนี้ไปดูญี่ปุ่นดูจีนสิ ก็นิกายอื่นเขาก็เยอะแยะ <coughs> ทำไมต้องมาโจมตีว่าใครพุทธแท้ใครพุทธเทียม ที่ผมออกมาพูดเรื่องธรรมกายเนี่ย ขอบอกให้รู้ไว้นะครับ เป็นความรู้ว่าศาสนาพุทธบ้านเราเนี่ยสังฆนิกายเนี่ยพระอยู่ในสถานะพิเศษนะครับ แม้กระทั่งพระเจ้าแผ่นดินยังต้องกราบไหว้ เพราะฉะนั้นเลยต้องมีกฎหมายมีสิ่งที่เรียกว่าพระวินัยไว้ปกครองไว้ควบคุม ซึ่งพระวินัยที่เราใช้กันถ้าเรียกว่าเป็นสงฆ์อยู่ในประเทศไทยแล้ว ของเราเป็นนิกายเถรวาทในโลกนี้จุดเริ่มต้นเริ่มมาจากนิกายเถรวาทนะครับ นิกายเถรวาทเนี่ย ได้รับการยอมรับว่าเป็นพระไตรปิฎกเล่มเดิมแท้ที่สุด พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าเมื่อท่านไม่มีชีวิตอยู่แล้วปรินิพพานไปแล้วให้ยึดถือพระวินัยเป็นศาสดาแทนตัวท่าน เพราะฉะนั้น พระวินัยที่คนไทยยึดถืออยู่พระสงฆ์ไทยยึดถืออยู่คือ นิกายเถรวาทครับอ๋อขอโทษครับเสียงเบาเหรอครับดีขึ้นหรือยังครับไม่ทราบ คือนิกายเถรวาทนะครับ <coughs> ที่ผมต้องออกบอกว่าไอ้พุทธแท้หรือพุทธเทียมอะไรเงี้ยถ้าจะเปรียบเทียบกับจีนญี่ปุ่นนะครับจีนญี่ปุ่นอันนั้นเขาเรียกว่ามหายานนะครับมหายานนี่เกิดที่หลังหินยานของเราหรือเถรวาทนี่นะครับ เข้าใจง่ายๆนะครับหินยาน แปลว่ายานเล็กมหายานแปลว่ายานใหญ่ หินยานยานเล็กของเราเนี่ยหรือที่เรียกว่าเถรวาทในไทยเนี่ย คืออันที่เริ่มก่อน แล้วก็แตกออกมาเป็นสองอันคือเรียกว่ามหานิกายและธรรมยุต อย่าเพิ่งงงอย่าเพิ่งสับสนนะครับเอาเรียกง่ายๆว่าคนไทยในเถรวาทแล้วกัน บอกว่ามาอ้างญี่ปุ่นอ้างจีนอ้างประเทศอื่นก็ถ้าคิดว่าจะเป็นสงฆ์ไทย อยู่ในสังฆมณฑล ก็ต้องยึดถือพระวินัยที่มาจากเถรวาท จบไหมครับเพราะฉะนั้นจะมาอ้างว่า ใครพุทธแท้ใครพุทธเทียมถ้าจะพูดต่อเนี่ยใครพุทธแท้ใครพุทธเทียม ใช้หนังสือของท่านป.ประยุตโต หรือท่าน ถ้าท่านไม่รู้จักเนี่ยลองไป search หาดูได้พระพรหมคุณาภรณ์นะครับท่านใช้นามปากกาว่าป.ประยุตโต ท่านได้รับการยอมรับจากทั่วโลกนะครับว่าท่านเป็นผู้แตกฉานในพระไตรปิฎก ท่านเป็นคนเขียนหนังสือเรื่องกรณีธรรมกายออกมา เป็น10 ปีที่แล้วละ ท่านก็ยืนยันว่า วัดธรรมกายเนี่ยสอนแบบนี้เป็นภัยต่อพระพุทธศาสนา พระไตรปิฎกแนวเถรวาทที่เราใช้กันอยู่ในประเทศไทยเนี่ย เป็นอันเริ่มต้น เราค่อยแตกออกมา เป็นอันมหานิกาย แม้กระทั่ง professor ที่เป็นคนกำหนดบัญญัติศัพท์ภาษาจีนนะครับพระพุทธศาสนาภาษาจีนเนี่ย ยังเขียนบอกวลียอมรับว่า มหายานเวลาจะตรวจทาน ต้องเอาคำมาจาก พระไตรปิฎกเถรวาท พระไตรปิฎกเถรวาทครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดเป็นพระไตรปิฎกที่มาจากภาษาเดียวครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดเก่าแก่ที่สุด ของไทยเรายึดถือเล่มนี้นะครับ ก็ถึงใช้ตามนี้มาตลอดถ้าจะบอกว่าใครพุทธแท้ใครพุทธเทียมแต่ถ้ามาเถียงว่าอ้าวรู้ได้ยังไงอย่างนั้นอย่างนี้เอาง่ายๆว่าถ้าเรียกว่าสังฆมณฑลเป็นพระสงฆ์อยู่ในเมืองไทย ก็ใช้แบบนี้ อะไรที่ผิดแปลกไปจากนั้นก็คือผิดพระวินัย ถ้าถามว่าทำไมมาโจมตีวัดธรรมกายวัดเดียววัดอื่นผิดพระวินัยเยอะแยะขายบุญกันเยอะแยะทำเครื่องรางของขลังบ้าบอสารพัด ผมเคยบอกว่าผมเห็นด้วยกับวัดพวกนั้นแหละครับอ้าวแล้วทำไมมาโจมตีอยู่วัดเดียวก็มีอิทธิพลที่สุดไงครับสามารถทำให้สังคมเปลี่ยนแปลงได้ขนาดนี้ รัฐบาลบางรัฐบาลที่ผ่านมาเคยขนาดเกณฑ์นักเรียนเกณฑ์ครู มีคำสั่งจากกระทรวงศึกษาธิการให้มาอบรมโครงการของวัดนี้ นี่ไงครับ มี power ขนาดนี้ ทำให้สังคมทุกวันนี้เป็นข่าวกันอยู่เนี่ยทั้งบ้านทั้งเมืองทุกคนรู้เรื่องนี้หมด นี่ไม่มี power หรอครับ เป็นนิกายเดียวที่มีช่องทีวีของตัวเอง ถ้าคุณแยกออกไปเป็นนิกายอื่นนะครับ ไม่ใช่เถรวาทไม่ใช่สงฆ์ไทย จะไม่มีใครมาทำอะไรได้เลยนะครับแต่นี่ยังใช้พระไตรปิฎกเถรวาทใช้ผ้าเหลืองใช้สิทธิ์ของความเป็นสงฆ์ในไทยหากินอยู่ เพราะฉะนั้นเลยเกิดเรื่องจนถึงทุกวันนี้ไงครับนั่นเป็นเหตุผลที่ผมจะอธิบายว่า คุณมีสิทธิ์อะไร มาว่าพระธรรมวัดธรรมกาย ว่าเขาบิดเบือนว่าเขาทำไม่เหมือน ไม่สมกับความเป็นพระที่พระญี่ปุ่นพระจีนเขายังทำแบบอื่นได้ ก็นี่ครับดูพระญี่ปุ่นทุกวันนี้สิครับมหายานบิดเบือนกันไปเรื่อยจนทุกวันนี้พระมีเมียได้ พระเปิดโรงงานเปิดบริษัทของตัวเองได้ ก็เพราะบิดกันไปเรื่อยๆแบบนี้ครับไม่ใช่ใช้ศาสนาอื่นมาทำลายแทรกซึมเข้ามาในศาสนาเราแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยเพราะฉะนั้นถ้าไม่ยึดถือไว้ ก็มีโอกาสที่จะเป็นแบบนั้นในอนาคตนั่นคือสาเหตุว่าทำไมชาวพุทธ ที่ศึกษา ถึงอยากจะออกมาปกป้อง อย่าบอกว่าธรรมกายปกป้องศาสนาพุทธอยู่ฝ่ายเดียวนะครับ พวกเราที่เป็นคนพุทธเราไม่ได้เห็นด้วยกับธรรมกายทั้งหมดเราก็ปกป้องศาสนาพุทธในวิถีทางของเราเหมือนกัน นี่คือคำอธิบายนะครับ ส่วนเรื่องพระลิขิตปลอมนะครับ บอกว่าพระลิขิตของสมเด็จพระสังฆราชองค์เก่าเนี่ยเป็นฉบับปลอมไม่จริงนู่นนี่นั่น การปลอมลิขิตสมเด็จพระสังฆราชเนี่ย เท่ากับปลอมลายเซ็นพระมหากษัตริย์เลยนะครับ โทษ ฟ้องร้องเลยครับ ใครที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ใครที่มีการเซ็นรับรอง และที่แปลกกว่านั้นคือ ถ้าเป็นลิขิตปลอมเนี่ยพระลิขิตปลอม คำสั่งในพระลิขิต สั่งให้ธรรมชโย คืนที่ดินที่ใช้เงินวัดมาซื้อเป็นชื่อตัวเอง มติมหาเถรสมาคมก็ยอมรับนะครับกับลิขิตฉบับนี้ แล้วธรรมชโยก็ยอมคืนตามพระลิขิต เพื่อยอมให้กับแลกกับการถอนฟ้อง ซึ่งการถอนฟ้องเนี่ย สมเด็จพระสังฆราชไม่เกี่ยวนะครับอัยการเป็นคนถอนฟ้อง ซึ่งสังคมงงมากครับอัยการในยุคนั้น ถอนปี 49 คดีเรื่องฟ้องปี 42 ฟ้องกันมา 7 ปี ให้เหตุผลว่าเพื่อความไม่แตกแยกในสังคม ทั้งที่ตัดสินมีองค์ประกอบมีหลักฐานครบถ้วนหมดแล้ว แล้วถ้าบอกว่าไม่ผิดจริงเนี่ย จะเอาของที่ไหนไปคืนเขาล่ะครับ ถ้าไม่เคยเอามา ก็เคยเอามาเป็นของตัวแล้วไงถึงเอาไปคืนคนอื่น คืนให้กับวัดได้ เอาเงินวัดมาซื้อที่ใส่ชื่อตนเองเป็นพระนะครับ มีที่เป็นชื่อตัวเองโดยใช้เงินวัดซื้อ นี่ครับ ปาราชิกไหมครับเอาของที่ไม่ใช่ของตนมาเป็นของตัวเอง นี่เป็นข้อที่ถกเถียงกันว่าปาราชิกหรือเปล่าถ้าจะมาอ้างมติมหาเถรสมาคมก็ต้องมองว่ามหาเถรสมาคมกรรมการยุคนั้นเนี่ย เสียงเป็นเอกฉันท์หรือเปล่าหนึ่งนะครับสองคือเสียงที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยที่บอกว่าไม่ปาราชิกเนี่ยให้ความเห็นสวนกับสมเด็จพระสังฆราช มีความสัมพันธ์กับธรรมชโยแค่ไหน ถูกไหมครับเพราะว่าระบบปกครองสงฆ์บ้านเราเนี่ยรวมอำนาจนะครับอยู่ที่มหาเถรสมาคมพระไม่กี่องค์เอง พระเหล่านี้นะครับ รับนิมนต์เข้ากับวัดธรรมกายเป็นประจำนะครับใส่ซองกันทีเป็นแสนเป็นล้านนะครับถวายกันเห็นๆนะครับรถประจำตำแหน่ง รถที่นั่งนี่หรูหรากว่ารถโยมที่ไปใส่บาตรนะครับ แค่อยากเรียนให้ทราบว่าพระถ้าสวดมนต์ทำวัดเช้าวัดเย็นกันอยู่เสมอเนี่ยเขาก็ยังมีสวดคำสวดที่แปลว่า ชีวิตเราเนื่องด้วยผู้อื่นเราต้องทำตัวให้เขาเลี้ยงง่าย ศาสนาพุทธนี่เป็นศาสนา ecosystem เลยนะครับคือเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากประหยัดสมถะเรียบง่าย ผ้าที่ใช้ห่อตัวเนี่ยผ้ากาสาวพัสเนี่ยก็คือผ้าห่อศพเนี่ยนะครับผ้าบังสุกุลคือผ้าห่อศพของคนไปดึงมาจากป่าช้า เอาของ reuse นะครับเอามาย้อมกับเปลือกไม้แล้วห่มคลุมตัว บวชเพื่อมาละสมบัติส่วนตัวมีไม่ได้ ในพระธรรมวินัยนะครับ พระนี่มีทรัพย์ส่วนตัวไม่ได้นะครับจับเงินนี่ก็อาบัตินะครับ แต่มาในโลกยุคปัจจุบันก็จะ อารมณ์อร่วยกันบอกว่าพระจะใช้ชีวิตอยู่ไงจับเงินไม่ได้นู่นนี่นั่นโอ้โหผมว่าให้พระอยู่เมืองไทยนี่สบายมากนะครับไปไหนมาไหนโยมพร้อมจะถวายอาหารให้ทานคนจะพร้อมหลบให้ พระที่อินเดียนี่ผู้หญิงก็เดินชนคนอยากจะจับหัวแตะตัวก็จับเพราะเขาไม่ได้มาศรัทธามากเหมือนคนไทยนะครับ เขาเป็นฮินดูเป็นพุทธน้อยกว่าผมว่าเป็นพระอยู่เมืองไทยนี่ไปไหนมาไหนสะดวกสบายผู้คนให้การเคารพต้อนรับเสมอนะครับเป็นส่วนใหญ่ คือใครเจอพระเดินอยู่เนี่ยครับรถผ่านก็อยากจะเรียกขึ้นรถไปส่งทั้งนั้นแหละครับ คือคนไทยเนี่ย ให้การนับถือพระมากนะครับ มากอันดับต้นๆในระดับโลกเลยในโลกนี้ หรือไม่จริงครับในสังคมลองดูกันได้ อันนี้ครับที่ผมอยากจะ มาอธิบายให้กับคนที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับว่า ทำไม ถึงมาโจมตีวัดธรรมกายนู่นนี่นั่นพุทธะพุทธเทียมเป็นยังไงนี่คือข้ออธิบายนะครับส่วนข้อที่2นะครับบอกว่าแล้วคุณรู้เยอะมาจากไหนแบบ พระวัดธรรมกายเนี่ยพระเปรียญ9ประโยคเยอะที่สุดไม่ต้องถึงกับเปรียญ9ประโยคหรอกครับคือ อาบัติปาราชิกเนี่ยมีอยู่ไม่กี่ข้อเอง ดูสิครับแล้วมันตรงกันไหม เข้ากฎหรือเปล่าว่าอาบัติหรือเปล่าแค่นี้ดูง่ายๆครับ ฆ่าคนตายเสพเมถุนหรือมีเซ็กเนี่ยเอาง่ายๆถ้าพระไปมีเซ็กเนี่ยอยู่ในกุฏิไม่ต้องมีใครมองเห็นเลยครับไม่ต้องโดนจับได้ถ้าไปมีเซ็กอยู่ในกุฏิ ขาดจากความเป็นพระไหมครับโดยที่ไม่ต้องมีใครจับได้ ขาดตั้งแต่ตอนนั้นแล้วถึงจะกลับมาห่มจีวรโกนหัวไปทำวัดเช้าวัดเย็นจะไปสวดมนต์เข้าโบสถ์กี่รอบนั่งสมาธิกี่ชั่วโมงก็ขาดจากความเป็นพระอยู่ดีโดยที่ไม่ต้องให้มีใครบอกเลย ความผิดเกิดขึ้นแล้วกระทำแล้วกรรมได้เกิดขึ้นแล้ว ส่งผลแล้วครับ นี่ครับถึงเป็นข้อวินิจฉัยว่าอาบัติปาราชิกหรือเปล่า ต้องถึงกับต้องเปรียญธรรม9ประโยคเลยเหรอครับถ้าจะมาอ้างข้อนี้เรื่องการบิดเบือนคำสอนพุทธศาสนา อย่างที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้คือท่านป.ประยุทธ์โตสมเด็จพระพรหมคุณาภรณ์แล้วพระผู้ใหญ่หลายรูป ก็มีความรู้แตกฉานไตรปิฎกไม่แพ้ใครเหมือนกัน ผมบอกเลยนะครับว่าผมไม่เคยแอนตี้คนที่นับถือวัดพระธรรมกายนะครับ วัดธรรมกาย เป็นสิทธิส่วนบุคคลครับแล้วผมเชื่อด้วยนะครับว่า คนเหล่านี้ที่เขาบอกว่าตายแทนหลวงพ่อได้ผมเชื่อ เพราะศรัทธาคนเวลามีมากเนี่ย มันมากจริงหลายลัทธิหลายนิกายในโลกนี้นะครับที่ ให้คนไปฆ่าตัวตายหมู่เนี่ยคนก็ยังยอมไปทำตามกันเลย คือเรื่องความเชื่อความศรัทธาเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ บางคนไม่ต้องใช้เหตุใช้ผลแล้ว มันเกินกว่านั้นแล้วถ้าจะบอกว่าอ้างว่าเฮ้ยคนมีปริญญาด็อกเตอร์เยอะแยะแบบเขายังไปนับถือเลยคนฉลาดมีความคิดเรียนจบสูงๆหาเงินได้ตั้งเยอะตั้งแยะยังเป็นลูกศิษย์วัดนี้เลย ถ้าเปรียบเทียบแบบนี้นะครับก็ผมดูรายการเนี่ยต่างคนต่างคิดนักวิชาการท่านก็ออกมาพูดก็ให้ความรู้ชัดเจนดีนะ คือเขาอธิบายดีเขาอธิบายว่าปัญญากับความรู้นี่คนละเรื่องกัน ความรู้เนี่ยจำพระไตรจะมีปริญญา10ใบถ้าเขายกตัวอย่างครับนักวิชาการมีปริญญา10ใบแต่ว่ายน้ำไม่เป็นจมน้ำตายไหมตาย เรื่องเดียวกันปัญญากับความรู้นี่แตกต่างกันนะครับ อย่างคนจำพระไตรปิฎกได้ทั้งเล่มก็ไม่ได้บอกว่าเป็นพระอรหันต์นี่ครับไม่ได้บรรลุไม่ได้เข้าใจนิพพานโดยแจ้ง คนรู้กับคนรู้ธรรมะคนมีธรรมะต่างกัน จำพระไตรปิฎกได้ทั้งเล่มแต่ถ้ายังโกหกมุสาหลงในลาภยศสรรเสริญหลงในทรัพย์สมบัติเวลาแรกๆมาบวชอาจจะไม่ได้คิดว่าจะเป็นแบบนี้แต่พอได้ลาภสักการะเยอะๆ มีคนมากราบไหว้เยอะๆคนเราเปลี่ยนได้ครับเหมือนคนหลงอำนาจหลงในทรัพย์สินเงินทอง จำพระไตรปิฎกได้ทั้งเล่มแล้วยังไงครับจะบอกว่าจะ ไม่เป็น ไปอบายไม่ได้จะทำผิดไม่ได้ผิดศีลไม่ได้ไม่ใช่นะครับ แต่บางคนที่ผมไม่ได้บอกตัวผมนะหมายถึงปุถุชนคนอื่นที่ไม่ใช่เป็นพระด้วยซ้ำไม่ได้จบเรียน9ประโยคแต่สำรวมกายวาจาใจ ได้เป็นอย่างดี คนอย่างนี้มีศีล เข้าถึงแก่นพระพุทธศาสนา มากกว่าคนที่จบปริญญา9ประโยคอีกนะครับ ปริญญา9ประโยคเป็นแค่บทพิสูจน์ว่าคุณมีความรู้ศึกษามามากแค่ไหนรู้ภาษาบาลีแค่ไหน แต่ไม่ได้เป็นข้อที่จะบอกว่า บรรลุธรรมสูงมากน้อยแค่ไหนควบคุมสติอารมณ์ได้มากน้อยแค่ไหน เข้าถึงใกล้กระแสพระนิพพานมากน้อยแค่ไหน หรือพูดในภาษามนุษย์ง่ายๆคนฟังง่ายๆว่าปล่อยวางได้มากแค่ไหนยึดติดน้อยกว่ากัน อันนี้ผมว่ามันเป็นข้อวัดว่าใครปฏิบัติก้าวหน้าคือใครยึดติดในลาภยศสรรเสริญตัวตนอัตตาเยอะกว่ากันแค่นั้นเอง เนี่ยครับที่อยากมาอธิบายเข้าใจ ส่วนที่บอกว่าอยากดังหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้ผมรู้สึกว่ามันไร้สาระนะครับคำถามพวกนี้หรือมันรู้สึกเป็นการยัดเยียดมากกว่าไม่ได้เป็นการถามคำถามนะครับ ก็ที่ต่อก็มีเท่านี้อ๋อแล้วอีกอย่างบางคำถามก็บอกว่าเฮ้ยพูดถึงความผิดของพระองค์อื่นอะไรเงี้ย การพูดความผิดของพระองค์อื่นเนี่ยไม่ได้ทำให้ ธรรมกายมีความถูกต้องมากขึ้นนะครับว่าทำไมไม่วิจารณ์พระองค์อื่นบ้าง ผมวิจารณ์เฉพาะคนที่มี ผลกับพุทธศาสนา อย่างแรงกล้าครับ วัดธรรมกายอย่างที่บอกมีผลกับพุทธศาสนาไทยเป็นอย่างมากเพราะว่าศิษยานุศิษย์เยอะมีกำลังทรัพย์เยอะ มีสื่อในมือของตัวเองเยอะ เผยแพร่ได้กว้างไกลเพราะฉะนั้นถ้าผิดกระจายไปได้เยอะมากครับ ก็เลยเลือกที่จะ ตอบอันนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือค่อนข้างรู้มีความรู้ ตามดูมานานแล้วก็เคยคลุกคลีกับวัดสาขาเช่นวัดปากน้ำภาษีเจริญ วิชาธรรมกายผมเคยทดลองผมเคยทำผมเคยลองนั่งปฏิบัติ อันนี้เป็นสิ่งที่ผม เรียนรู้มาผมเลยกล้าพูด พระองค์อื่นวิถีทางอื่น จริยวัตรอย่างอื่นผมไม่รู้ลึกรู้ดี ผมเลยไม่กล้าพูดผมไม่เคยเข้าวัดธรรมกายแต่ผมดูช่อง DMC อยู่เสมอผมดู YouTube คำเทศคำสอนของธรรมชโย ผมดูเข้าเว็บ DMC อย่างที่บอกว่าพระถ้าไม่จบปริญญาตรีบวชธรรมกายไม่ได้หรือเปล่าผมว่าเฮ้ยจริงเหรอเขาขนาดนี้เหรอเข้าไปดูในเว็บ DMC ก็เป็นพระจากวัดธรรมกายมาตอบก็มีคำตอบอยู่ในนั้น ก็ลองไปหาดูได้ว่าจริงหรือไม่จริงนะครับ ก็วันนี้ก็ หวังว่าคงจะได้คำตอบครบถ้วนนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าคนจะฟังก็ฟัง คนไม่ฟังก็ไม่ฟังอยู่ดีผมรู้สึกว่า อย่างที่บอกผมไม่ได้เห็น คนศรัทธาธรรมกายเป็นฝั่งตรงข้ามนะครับยิ่งอย่างพี่ไอคนที่ผมไปเจอวันนี้เนี่ยที่ไปถกกันในรายการต่างคนต่างคิดเนี่ยหรือรายการพี่บุ๋มปนัดดาเนี่ย ผมเห็นเลยครับว่าพี่เขาเป็นคนที่มีศรัทธามาก ผมเชื่อเลยครับว่าที่พี่เขาบอกว่าเขาตายแทนหลวงพ่อได้ผมเชื่อนะครับ ผมรู้สึกว่าพี่เขาเป็นคนมีศรัทธาแรงกล้าแต่ศาสนาพุทธสอนว่าศรัทธากับปัญญาควรเสมอกัน คนที่ปัญญามากกว่าศรัทธาเนี่ยเอาปัญญานำก็จะเป็นพวกถกเถียงไม่เลิก ไม่มีศรัทธาไม่มีการตั้งสมมติฐานก่อนในเบื้องต้นแล้วทดลองปฏิบัติตาม พวกที่ ศรัทธามากกว่าปัญญาก็จะเป็นคนที่หลงงมงายเอาศรัทธาเป็นตัวนำเพราะฉะนั้นศาสนาพุทธถึงสอนว่าปัญญากับศรัทธาควรเสมอกัน มีทั้งสองอย่าง แต่อย่าให้สุดโต่งมากเกินไป แล้วถ้าศรัทธาเนี่ยเอาเป็นอะไรเป็นตัววัด เอาพระไตรปิฎกเอาพระวินัยศึกษาบ้างครับผมว่ามันจะเป็นเรื่องที่ดีลองศึกษาดูให้ละเอียด เป็นชาวพุทธก็น่าจะเรียนรู้ว่าศาสนาพุทธเราสอนอะไรเป็นพุทธโดยบัตรประชาชนหรือเป็นพุทธโดย การประพฤติปฏิบัติศึกษานะครับ ผมก็เชื่อว่าคนที่ไปธรรมกายหลายคนเนี่ยอยากเป็นพุทธโดยการปฏิบัติ อาจจะไม่ได้ไปวัดที่อื่นก่อนหรือวัดแถวบ้านอาจจะแบบไม่ถูกจริตรู้สึกสกปรกหมาจรจัดเยอะขี้หมาเยอะพระไม่ดีไม่ถูกใจไปที่ธรรมกายสะอาดสะอ้านเรียบร้อยทำทุกอย่างเป็นระบบระเบียบถูกใจจริตแบบนี้เลยไป แต่นี่แหละครับบางคนไม่ได้รับการ สอนที่ถูกต้องก็จะมองว่าบุญคือเรื่องสำคัญที่สุดมาสะสมบุญ ซึ่งศาสนาพุทธ ไม่ได้สอนสะสมบุญนะครับท่านสอนให้ละบาปก่อนนะครับ เพราะบุญโจรก็ทำได้ครับโกงเงินสหกรณ์มาทำบุญก็ได้แต่การละบาปนี่เป็นเหตุนะครับเป็นสิ่งเริ่มต้นที่ควรทำก่อน และอีกอย่างคือบุญเนี่ยอย่างจะบอกว่าพระอรหันต์ในบ้านก็คือบิดามารดานะครับพระพุทธเจ้าก็สอน ก่อนจะไปทำบุญนอกบ้านเนี่ย ตักบาตรในบ้านก่อนก็ได้ครับดูแลบิดามารดาตัวเองก่อนจะไปบริจาคหมดเนื้อหมดตัวเนี่ย พ่อแม่ลูกเมียกินดีอยู่ดีหรือยังพ่อแม่นี่เป็นพระอรหันต์ในบ้านแต่ลูกเมียเนี่ยคือหน้าที่นะครับพระพุทธเจ้าท่านก็สอนเรื่องหน้าที่ธรรมะแปลว่าหน้าที่ทำหน้าที่ของตนครบหรือยัง ก็ควรจะต้องทำหน้าที่แต่อย่ายกพระไตรปิฎกอันที่บอกว่าบางครอบครัวเนี่ยหัวหน้าครอบครัวบริจาคข้าวที่มีทั้งหมดเลยในครอบครัวไม่มีข้าวกินแล้วเขาได้ทรัพย์สมบัติกลับมา อย่าลืมว่าคนพวกนั้นเขาบริจาคโดยที่เขามีจิตอยากจะบำรุงร่างกายของพระที่อดอาหารบำรุงธาตุขันธ์ให้ท่านสามารถประพฤติปฏิบัติธรรมเพื่อพ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริง แต่ถ้าท่านบริจาคทำบุญเพื่อหวัง ได้ตอบกลับมามันต่างกันเลยนะครับบริจาคเหมือนกัน แต่จิตเจตนาแตกต่างกันทำเพื่อหวังจะได้กับทำเพื่อหวังให้ พระหรือผู้มีศีลเนี่ย ได้กินอาหารได้อยู่เพื่อบำรุงธาตุขันธ์และเอาธาตุขันธ์นั้นมาประพฤติปฏิบัติเพื่อพ้นทุกข์อย่างสิ้นเชิง ไม่ใช่ออกไปทำทุศีลหรือทำบาปทำกรรม ผลแตกต่างกันครับ ก็อยากให้ลองไปศึกษาเรื่องนี้ให้ดีครับ ก็นี่แหละครับถ้ามีอะไรก็สงสัยก็เข้ามาได้ครับไม่รู้เพจจะโดนถล่มอีกนานแค่ไหนนะครับ <laughs> ก็อยากจะบอกนะครับผมเชื่อครับสาวกธรรมกายที่ไปนั่งกันอยู่เนี่ย เป็นคนที่มีศรัทธาแรงกล้าครับและหลายคนก็รักพระพุทธศาสนาครับแต่อย่างที่บอก มรรคมีองค์8นะครับ เริ่มจากข้อแรกมรรคมีองค์8มรรคคือทางแห่งการพ้นทุกข์นะครับข้อแรกเนี่ยคือสัมมาทิฏฐิมีความเห็นถูกต้อง ถ้ามีความเห็นไม่ถูกเนี่ยเป็นมิจฉาทิฏฐิ เท่ากับผิดตั้งแต่ข้อแรกพอผิดข้อแรกมีความเห็นผิดก็จะคิดผิดคิดผิดก็จะพูดผิดพูดผิดก็จะทำผิด มรรคมีองค์8ไล่มาผิดหมดเลยนะครับเหมือนติดกระดุมเม็ดแรกผิดที่เหลือผิดหมดนะครับเพราะฉะนั้นสัมมาทิฏฐิเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับว่าเห็นว่าอะไรคือสิ่งที่ถูก แล้วเราจะเข้าไปศรัทธาสิ่งนั้นแล้วก็มุ่งหน้าปฏิบัติต่อไปทำตามนั้น แต่ถ้าเริ่มต้นมีมิจฉาทิฏฐิแล้ว ไม่ได้หวังเพื่อจะพ้นจากทุกข์ ไม่ได้หวังมุ่งเป้าตามพุทธศาสนาทำให้คลายทุกข์ทำยังไงให้ทุกข์น้อยลง มุ่งแต่จะหวังสมบัติ ในชาตินี้และชาติหน้า ไม่ใช่วิถีพุทธแล้วครับก็อันนี้เรียกว่ามิจฉาทิฏฐิได้นะครับก็จะพาหลงทางไป ก็จะยิ่งไปกันใหญ่ที่บอกติดกระดุมเม็ดแรกผิดผิดหมดครับ ก็ลองไปทางปัญญาดูนะครับที่ไม่ใช่ พวกไสยศาสตร์นะครับเพราะไสยศาสตร์เนี่ยพระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสไปแล้วว่าเป็นเดรัจฉานวิชานะครับดูดวงปลุกเสกเครื่องรางของขลังเนี่ยไม่มีในศาสนาพุทธนะครับ พระพุทธเจ้าท่านเรียกเลยว่าเดรัจฉานวิชา ไม่ควรทำเพราะภิกษุทำนี่เป็นอาบัตินะครับ ก็ลองไปสายปัญญาดูบ้างไปหาคำสอนนะถ้านึกง่ายๆที่ทั่วโลกก็ยอมรับองค์กรยูเนสโกก็ยัง มอบรางวัลยกย่องให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกนะครับท่านพุทธทาสนะครับเอาคำสอนท่านมาดูนะครับที่ท่านบอกว่าเอาความรู้มาดับทุกข์กันบ้างเถอะอย่าบ้าบุญกันนักเลย ครับ ก็วันนี้ไปแล้วครับหวังว่าน่าจะตอบได้กระจ่างจากที่ โพสต์ที่คนแชร์กันเยอะๆที่ผมพูดเรื่องธรรมกายแล้วฝั่งธรรมกายเข้ามาโจมตีกันเยอะๆนะครับก็เนี่ยครับผมเข้ามาตอบนี้แล้วเพราะอย่างที่บอก ขี้เกียจพิมพ์ครับเป็นคนพิมพ์ไม่เก่ง ที่พิมพ์ในขนาดนั้นนี้ผมว่าผมพิมพ์เยอะนะ <laughs> ใช้พูดซะเยอะด้วยมันพิมพ์ออโต้แล้วก็ผิดบ้างอะไรบ้างต้องมาคอยแก้ก็เลยใช้วิธีนี้หวังว่าจะกระจ่างนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ